คุณหนุ่ยเดี๋ยวได้สรุปอ่านะมันมี part ที่คอตเลอร์พูดถึงเนี่ย Agile Marketing เนี่ยนะครับอ่าจริงๆเขาพูดถึงเยอะเขาพูดถึงว่าในในมุมของตัว Agile Marketing เนี่ยเนาะคอตเลอร์เขาพูดถึงว่าทีมการตลาดนะโดยเฉพาะยุคที่เป็น ห้าจุดศูนย์ ยุค Data ห้าจุดศูนย์ เนี่ยต้องปรับตัวไวไหวตัวเร็วอ่าเขาก็เขาก็เลยเอาคำว่า Agile เนี่ยมาบวกกับ Marketing เนาะซึ่งผมขอไปที่ framework อันนี้เลยเนาะมีการยกตัวอย่างรูปนี้ขึ้นมาอยู่นะว่า หก ขั้นตอนนะในการทำ Agile Marketing คืออะไร
อืม
เนาะในมุมในมุมที่คอร์เรอร์มาแชร์เขาบอกว่ามันต้องเริ่มจากการมีแบบ Data ก่อนมีมี Data แล้วก็ต้องเป็น Real Time Analysis Analytics ด้วยนะ
อืม
อ่ามี Data เป็น Real Time ก่อนเนาะเสร็จแล้วก็บอกว่ามี Decentralized Team มีทีมแบบเว็บ สามจุดศูนย์
อ
อื่าทีมแบบ Decentralized นะพยายามโยงเข้ามา
ม อืม น้อง น้องเก่งตาโตเลยนะครับ
เออมีทีมเว็บ สามจุดศูนย์ คือเอาเอาทีละข้อก่อนข้อแรกเขาบอกว่าสร้าง real time analytics เนี่ยมันเหมือนกับว่า Data มันควรคือเราเหมือนกับเราต้องเห็นภาพให้มันให้มัน real time มากขึ้นแล้วกันนะเพื่อที่เราจะได้เข้าใจแล้วก็ปรับตัวได้ดีขึ้นอ่ะเรียกกันแล้วกันสรุปง่ายๆเนาะส่วน
อือ ๆ ๆ
Decentralized Team เนี่ยในในมุมเขาอ่ะมันบอกว่าจริงๆอ่ะผมเข้าใจว่ามันเป็น pain หรือว่ามันเป็นปัญหาของหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆหลายทีมหรือว่าหลายๆหน่วยงานไม่ไม่ว่าไม่ไม่ใช่แค่
อืม
Marketing หรือว่า ไอ ที อย่างเดียวเนาะเวลาเราทำงานอ่ะเราจะอยู่ในทีมของเราถูกป่ะแล้วบอกว่าเอ้ย
ครับ
Marketing อยากได้สิ่งนี้จังเลยแต่ถามว่าเวลาทำงานเป็นบริษัทหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเวลาเราอยากได้สิ่งนี้จังเลยเนี่ยเราทำเองคนเดียวหรือทีมเดียวอ่ะได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่เกิดนะสมมุติผมเป็น
ไม่มีทาง
ผมเป็น ไอ ที ใช่ป่ะเอ่อน้องเอ่อบุ๊กบุ๊กเป็นเป็น
อืม
Data อ่าเป็น Data Analytics ของผมเนาะส่วนน้องเก่งเนี่ยน้องเก่งเป็นทีม
Marketing
เป็น Marketing ก็ได้อ่าเป็น
หรือว่า
อืม
อา
Marketing นะอ่าเป็น Marketing อ่าทศเป็น
อา
Content งี้
อืม
อืม
เก่งก็เดินมาบอกก่อนเลยว่าพี่ผมอยากได้ Data เพื่อที่จะออกแคมเปญสักอย่างนึง
อืม
ป่ะ
อืม
เออบุ๊กบุ๊กก็หันไปบอกเก่งเลยบอกว่าเก่งครับงานพี่เต็มเลยต่อคิวนะครับ
อืม อืม อื
เก่งก็ทำไงดีวะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมนั่งเทียน
อ ๆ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 
Data เอาก็ได้เสร็จแล้วก็เอามาให้ผมที่เป็น
<chuckles>
ไอ ทีทำอะไรสักอย่างอ่าเพื่อเอ้ยพี่
Full Data เออ
Data หรือพี่ทำหน่อยนี่หน่อยผมก็เออพี่พี่ก็ติดนะเก่งมันอย่างนั้นอย่างนี้อ่าเอาไปให้ทศทำก็ได้สุดท้ายเก่งทำเอง
อืม
แล้วอาจจะไม่ได้มีของออกมา
อืม
ถูกปะอันนั้นคือปัญหาที่หลาย ๆ คนเจอ หรือแม้แต่เก่งอาจจะดีลกับผมได้ เฮ้ย เราตกลงกันแล้ว เอ้ย เราแบบตกลงกันแล้วทำได้เลย แต่ว่า Data ก็ไม่ได้ หรือว่าไปให้คนทำคอนเทนต์ก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้เนาะ มันจะติดปัญหา เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าข้อแรกอ่ะ มันควรจะต้องทำให้ทีมอ่ะมีเป้าหมายเดียวกันก่อน
อืม
คือควรอาจจะสร้างแบบเป็นทีมพิเศษ หรือว่าเป็นทีมปกติเนี่ยแหละ แต่มี common goal อ่ะ คือรวมคนที่เกี่ยวข้องกับ Product ทั้งหมด ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเนี่ยมาอยู่ในทีมนี้ แล้วก็ให้มี common goal เดียวกันนะ เราจะออก Product นี้เพื่อสร้างสิ่งนี้เพื่อให้ลูกค้าแบบนี้นะ แล้วก็ช่วยกันทำเพื่อให้มันคล่องตัวขึ้นเนอะเก่งจะได้ไม่ต้องเดินมาบอกผม
อืม อืม
ส่งเมลมาบอกผมหรือมาขอรอ
อืม
priority ผม เก่งทำเสร็จหันมาบอกผมเลย เฮ้ยพี่ผมเสร็จแล้วพี่ทำอันนี้ต่อ เอ้ยบุ๊กกำลังทำ Data อยู่ เฮ้ยแต่เดี๋ยว Data นี้รออันนี้แป๊บนึงนึกออกปะ moment มันจะเป็นแบบคนนั่งอยู่ในห้องเดียวกันแล้วตะโกนคุยกันนะเฮ้ยผมทำอันนี้เสร็จแล้วพี่ทำอันนั้นต่อได้เลยนะ
อืม อืม
มันจะไม่เหมือนคนที่นั่งอยู่ในออฟฟิศคนละชั้นกัน แล้วต้องมานั่งส่งเมลหรือว่าเอ้ยเดี๋ยวเก่งเอาเอกสารมาวางนะ เดี๋ยวพี่หยิบไปทำให้
อือ ๆ ๆ
อืม
อ่า
อืม
มุมมองของอ่าตัว Decentralized Team คือแบบนี้ อีกอย่างหนึ่ง
อืมอืม
ข้อสำคัญคือในทีมนี้มันควรมีอำนาจตัดสินใจที่สำคัญประมาณหนึ่งได้ด้วยตัวเองนะ เช่น
อืม
บุ๊กบอกว่าบุ๊กอยากหยิบ Data บุ๊กควรไปหยิบ Data มาได้เลย โดยที่บุ๊กไม่ต้องส่งอะไรสักอย่างหรือ
อืม
submit อะไรสักอย่าง แล้วขอคนอนุมัติให้บุ๊กหยิบ Data มาก่อน เออหรือเก่งเหมือน
อืม
Marketing เก่งเก่งแบบได้ของแล้ว เก่งจะออกแคมเปญแล้ว แต่เก่งยังออกแคมเปญไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเก่งต้องรอคนนี้อนุมัติก่อน
อืม อืม
แต่คนนี้กำลังไปเที่ยวอยู่ ติดโควิด กดอนุมัติไม่ได้
อืม
แต่แคมเปญต้องออกวันนี้นะ
อืม
ออกมา มันก็คือคำว่า decentralize คือทุกคนน่ะมีอำนาจในมุมของตัวเอง
อืม
ที่จะทำให้ของ
ถือกระบี่อาญาสิทธิ์ ถือกระบี่อาญาสิทธิ์ไปเลย
เออ ถือกระบี่
อืม
มีกระบี่เป็นของตัวเอง รับผิดชอบในในมุมที่ตัวเองทำ
อืม
นึกออกมาเออ
อืม
อะไรประมาณนี้
คือนอกจากการที่เราจะทำงานกันแบบอยู่ใน เหมือนเป็นการทำงานเป็นแบบทีมเดียวกัน ลดขั้นตอน ลด layer ระหว่างกัน ลดแบบช่องว่างแบบผู้ช่วยนั่นนี่ อะไรอย่างเงี้ย ออกไปแล้วเนี่ย ยังจะต้องให้สิทธิ์ในการตัดสินใจ สิทธิ์ในการดำเนินงานบางอย่างให้กับคนในทีมที่จะต้องทำงานด้วยกัน คือฟังดูแล้วเนี่ยมันกลายไปเป็นว่า
ใช่
ไม่ใช่เพียงแต่แค่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนาะอืม
เอา ใช่
มันต้อง มันต้องทั้งหมดเลยในองค์กรเดียว
แล้วไม่ใช่แค่เอามารวมกันอย่างเดียวนะ คือแบบ เฮ้ย เอาทีม คืออยู่ดีๆก็บอกว่า เฮ้ย ฉันจะสร้าง Avenger Team เราถูกปะแล้วเอาทุกคนมารวมกันหมดเลยนะ
อืม
เออ แต่ทุกคนยังมี เขาเรียกว่าอะไร ยังมี layer เหมือนเดิม คือเดี๋ยวจะทำต้องขอ approve เหมือนเดิมนะ หรือต้องขออันนั้นเหมือนเดิมนะ
อืม
ก็ไม่ต่าง
มัน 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 ผม ผมเรียกอย่างงี้ได้ไหมครับพี่วอ มันเหมือน เปลี่ยนแปลงการทำงานแบบแผนกอะ เป็นเหมือนเป็นทำงานกลุ่ม เป็นกรุ๊ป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 อย่างเงี้ยนะ
เออเออ
ได้ไหมประมาณ
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้เรียกเหมือนเป็นการทำงานกลุ่มก็ได้
เออมันกรุ๊ปอเวนเจอร์กรุ๊ปนู่นกรุ๊ปอเวนเจอร์สองกรุ๊ปอเวนเจอร์สามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เขาบอกว่า ใช่ มันจะมีคำหนึ่งที่ใช้เรียกอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าเหมือนกับว่ามองมุมมองภาพเป็น Product
อืม
คือทุกคนมองภาพเป็น Product ออกปะ
มองเป็น product อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึง Product นี้ใครเกี่ยวข้องบ้างก็กำลังทำงานตอบ Product นี้อยู่กลุ่มนี้ทำงานให้ Product นี้
อืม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 
อ๋อน่าจะง่ายขึ้นเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาอันต่อมาก็คืออันที่บอกว่าเนี่ย flexible product platform อ่ะในเนี้ยเขาบอกว่าไอ้
อืม
product เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นมุมมองว่าถ้า product เราและ service ของเรามันยังแบบปรับเปลี่ยนได้ยาก
อืม
มันก็อาจจะมีปัญหา ตรงนี้มันก็จะอาจเป็นมุมที่คุณต้องเอาเทคโนโลยีบางอย่างเข้ามาช่วยนะ คุณต้องปรับให้มันแบบสามารถที่จะ product มันสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำออกมาได้ง่ายขึ้น เมื่อก่อนเราอาจจะต้องใช้เวลาในการทำ product เนี้ยกว่าจะกว่าจะทำใช้เวลาครึ่งปี หรือว่ากว่าจะออกแคมเปญตัวนี้กว่าจะสร้างสิ่งนี้มันใช้เวลาครึ่งปี จะทดจะเขียนคอนเทนต์เพื่อ marketing อันนึง แล้วแบบจะเอาไปลงในเว็บอ่ะอ๋อเดี๋ยวต้องรออีกเป็นหลายเดือนกว่าจะเอาขึ้นได้อ่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเข้าระบบนั้นระบบนี้ ถ้าเขามองเห็นตรงนี้แล้วมันก็ปรับให้มันยืดหยุ่นขึ้น ให้ flow ของการที่ตั้งแต่คิดจนถึงออกไปทำเนี่ยมันเร็วขึ้นเรียกอย่างนั้นละกันแต่มันพอเร็วขึ้นเนอะจะเร็วขึ้นได้แล้วที่เราคุยกันมันก็คล่องตัวด้วยเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะทำให้คล่องตัวขึ้นเนาะทีนี้พอมันเป็นอย่างนั้นเสร็จครับเขาก็บอกว่าอะไรอีกมีอะไร concurrent process โอ้ยนี่เขาคิดมาเยอะเลยนะสร้างเป้าเล็กที่พิชิตได้นี่คุณหนุ่ยเขาแปลมาให้แล้วนะและอัปเดตเพื่อทำงานร่วมกันทุกวันนะครับจริงๆเนี่ยในมุมนึงอะครับที่เขาเอาตรงนี้มาใช้เนี่ยมันถูกเรียกว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น
อืม
tool ตัวหนึ่งที่ถูกเอามาใช้ปรับใช้กับเรื่อง Agile มันเรียกว่าตัว Scrum
อืม
ครับ
Scrum ที่ในรักบี้คือแบบทุกคนมารุม Scrum กันแล้วเนาะ Scrum แบบนั้นคือทีมเนี้ยก็อยู่ด้วยกันมีคุยกันทุกวันตอนเช้าอัปเดตกันตอนนี้ทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะมีปัญหายกมือคุยกันตลอดทำเสร็จแล้วก็บอกอ่ะอัปเดตกันตลอดอ่ะทีมเนี้ยมีเป้าหมายเดียวกันอ่ะคล่องตัวในการทำอะไรเงี้ยครับตรงเนี้ยมันก็เป็นภาพมุมนี้ว่าพอระหว่างวันเนี่ยพอทุกคนแบบเอ้ยมีได้ทำอะไรสักอย่างนึงเห็นผลเอามาปรับทำอะไรสักอย่างนึงเห็นผลแล้วเอามาปรับเนี่ยเห็นผลนะทีมทำอ่าปรับมี
อืม
rapid experiment ก็คือลองปล่อยอ่ะแล้วลองวัดผลดูแบบชิ้นเล็กๆหรือว่าค่อยๆค่อยๆวัดผลทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อย
อืม
ๆผมยกตัวอย่างนี้เมื่อก่อนอ่ะถ้าเมื่อก่อนไม่รู้ทุกคนทันหรือเปล่านะครับแต่สมัยก่อนของผมเนี่ยผมจะฟังเพลงของศิลปินคนหนึ่งอย่างพี่เบิร์ดธงชัยของเราเนี่ย
อืม
ครับ
ผมจะฟังเพลงพี่เบิร์ดเนี่ยผมต้องรออัลบั้มพี่เบิร์ดถูกปะ ซึ่ง
อืม
อืม
อัลบั้มพี่เบิร์ดจะมีประมาณกี่เพลงสิบสองเพลง
สิบเพลง อืม
อ่าสิบเพลงอ่ะสิบเพลง
สิบ เพลงสิบสองเพลง อืม
เป็นเทปด้วยหน้า A ห้าเพลงหน้า B ห้าเพลงโอ้พูดไปก็รู้สึกเจ็บปวดแก่
<chuckles> อืม
ใช่ป่ะซึ่งกว่าเราจะฟังได้เนี่ยเราก็ต้องเอาเทปพี่เบิร์ดแบบพี่เบิร์ดต้องทำเสร็จหมดสิบเพลงนั้นก่อนถูกป่ะแล้วก็อัดลงเทปแล้วก็ออกขาย
อืม อืม
อืม
พี่เบิร์ดใช้กระบวนการทำเพลงเนี่ยประมาณขั้นต่ำก็หกเดือนปีหนึ่ง
อืม
แล้วพี่เบิร์ดก็จะรู้ว่าคนชอบไม่ชอบตอนคนมาอาจจะแบบเออโทรศัพท์มาขอเพลงในสถานีวิทยุหรือว่ามีคอมมงคอมเมนต์ในพันทิปเมื่อก่อนนึกออกมา
อือ
พี่เบิร์ดถึงได้ feedback ถูกป่ะ แต่สมัยนี้สมัยนี้
อืม
ศิลปินเนี่ยปล่อยเพลงทีละเพลงนึกออกป่ะ
อืม
แล้วเขารู้เลยนะ
ซิงเกิล ซิงเกิลใช่ไหม?
เออปล่อยซิงเกิลเออปล่อยซิงเกิลทีละเพลงอ่ะแล้วเขารับ
อืม
feedback ได้แล้วว่าเออเพลงแนวเนี้ยคนชอบว่ะ
อืม
นึกออกป่ะมันเหมือนเป็น experiment ของเขาด้วยนึกออกไหม
อืม
คือเรื่องเนี้ยผมเสริมแบบนี้ คือส่วนตัวผมอะ ผมมองว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอะ การออกเพลงเนี่ยเป็นอัลบัมอะ เขามองเป็นศิลปินนะ อย่างเช่นที่ตามที่พี่วอร์มบอกก็คือว่า เออ เรา เรา เราออกอัลบัมหนึ่งมาก็ศิลปินคนนั้นออกไปทำงานเป็นปี แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคนที่ออกเป็นอัลบัมเนี่ยกลายเป็นค่าย
อืม
เออ เพราะว่าเขามีศิลปินในมือหลายคน เขาก็จะลองดูซิว่าศิลปินคนเนี้ย สมมุติเป็น Rapper ออกมาเป็นอย่างงี้ เพลงร็อกเป็นแบบนี้ เพลงฮิปฮอปเป็นแบบนี้ อาร์ แอนด์ บี เป็นแบบนี้ เขาก็จะลองดูซิว่าแต่ แต่ละคนชอบไหม ไม่ชอบยังไง แล้วเขาก็จะเอาทั้งหมดนั้นน่ะรวมมาเป็นอัลบัมใหม่ แล้วก็ แล้ว เอ่อ ร่วมมา รวมมาเป็นอัลบัมหนึ่ง ชุดฮิตหนึ่ง Playlist หนึ่ง หรืออะไรก็ว่ากันไป
อ่ะหรือ
แล้วก็แล้วก็ออกมาเป็น โค พรอดักต์ ออกมาอีกทีหนึ่งในภายหลัง
ใช่หรือแบบ บุ๊กกำลังเป็นศิลปินใหม่เลยบุ๊กของเรากำลังเป็นศิลปินใหม่บุ๊กก็ปล่อยเพลงมาแล้วดูว่าคนชอบหรือเปล่าถูกปะแล้วค่ายอ่ะจะรู้ได้ไงนะว่าคนชอบ
อืม
เฮ้ยถ้าแบบยอด YouTube มันเยอะนะยอดนั้นเยอะนะบุ๊กปล่อยมาสามเพลงสี่เพลงคนยังชอบอยู่ก็เอาเพลงพวกนั้นมารวมเป็นอัลบั้มขายต่อถูกปะกลายเป็นอัลบั้มใหญ่ขึ้นมาบุ๊กก็เออเริ่มแบบบิวเป็นศิลปินขึ้นมาก็เริ่มเห็นแววว่าเฮ้ยคนนี้เป็นศิลปินได้มันก็คือรูปแบบของ
อืม
experiment อย่างนึง
อืม
ถูกไหม
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้นอกจากนั้นเดี๋ยวนี้ไม่ปล่อยเป็นเพลงแล้วนะบางทีแบบปล่อยแค่แบบหัวหัวปล่อยแบบทำนองปล่อยนี่มาก่อนกระตุ้นความอยากคนเป็นในมุม marketing อีกอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม
อือ ๆ ๆ ๆ
เออหรือแบบมีเอ้ยมีอยู่ดีๆมีมิวสิกวิดีโอแบบนี้มาอยู่ให้คนแบบคอมเมนต์ว่าเอ้ยไม่ชอบโทนแบบนี้เลยก็ปรับเปลี่ยนได้นึกออกไหม
โอเค
อืม
อ่า
ผมว่า ผมว่าทีนี้ ทีนี้เราอาจจะต้องกระชับตรงนี้นิดหนึ่ง เพราะว่าผมว่าเรื่อง
อ่าได้ได้
เรื่องของ concept ของ Agile เนี่ย ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคลียร์แล้ว แต่ว่าเรา
อืม
เรา เราน่าจะต้องมาลงเจาะลึก หรือว่าเราลงมาลอง sharing รวมไปถึงคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันนะว่า
ครับ
แล้วในหลักการของนักการตลาด เออ
อืม
ควร ควรจะเอาไอ้เจ้า Agile Marketing เนี่ยไปใช้ยังไง เรื่องหนึ่งที่ ที่เมื่อกี้เรามีคุยกันแล้วทุกคนต่างก็เห็นตรงกันว่า เออ มันน่าสนใจนะ ก็คือการที่ เอ่อ เคสของทาง Creative Talk หรือว่าเอาจริงๆผมว่ามีมีหลาย
อืม
มีหลายรายนะ ที่ใช้กระแสณเวลานั้นๆเนี่ย มีการปรับรูปแบบของ Marketing ใหม่ เช่น เคสของมาเคสของ Creative Talk เมื่อกี้ก็ได้ ในช่วงเวลาเนี้ยของเมื่อปีที่แล้ว มีสิ่งหนึ่งที่บูมมากๆก็คือ Clubhouse นะ เราเอ่อทาง Creative Talk เนี่ยมีการชวนทาง Signa ซึ่งเป็นลูกค้าประจำกัน แน่นอนเป็นการซื้อแพ็กเกจประจำปี เดิมทีถ้าปกติถ้าคิดพื้นฐานเลยนะครับ ก็เป็นการลงคอนเทนต์ลง Facebook ทำพอดแคสต์อะไรว่ากันไป แต่พอมันมีมีเดียใหม่ขึ้นมา และทาง Creative Talk ก็เอินพื้นที่บางอย่างนะตรงนี้ มีการพูดคุยกับทางลูกค้าว่าเฮ้ยถ้าจุดประสงค์ปลายทางก็คือการทำมีเดียอยู่แล้วทำไมคุณจะต้องทำลงแค่เฉพาะในพอดแคสต์ล่ะคุณมาลงที่นี่ก่อนไหมเอ่อเพื่อให้เกิดภาพจำบางอย่าง คนก็เลยคนก็จะได้เกิดมีความรู้สึกว่าเอ้ยเรามาใช้แอปพลิเคชันนี้ใหม่ๆเลยโอ้ลูกค้ารายนี้เข้ามาเป็นรายแรกเลยนะเป็น
อืม
awareness ที่เกิดขึ้นนะคล้ายๆเหมือนสองสัปดาห์ก่อนที่น้องเก่งพูดในเรื่องของ Metaverse นะ Metaverse Marketing นะการที่แบรนด์ต่างๆเนี่ยเข้ามาบนโลกของเสมือน Decentraland นะตอนนั้นตอนที่เอามาของเคสของ Samsung เนี่ยก็เป็นภาพก็เป็นภาพ
อืม
awareness ที่น่าสนใจ ดังนั้นเนี่ยเราอยากจะชวนทั้งสี่คนคุยแล้วก็ทั้งคุณผู้ฟังด้วยว่าคิดว่าถ้าสมมุติว่าเรามองเป็นหลักเอ่อเอาไปใช้กับ Marketing ของตัวเอง มันจะเกี่ยวขึ้นมันมันจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจของตัวเองยังไงได้บ้างแล้วมันมีอะไรที่น่าสนใจมาพูดคุยกันได้บ้างครับอืม
อา แล้วระหว่างนี้ถ้าท่านผู้ฟังมีคำถามหรือมีอะไรก็ส่งมาได้นะครับ ชวนพวกเราคุยได้ด้วยนะครับ
โอเค
อ่ะ บุ๊ก เอาบุ๊กก่อน
ได้ครับ
ในมุมของบุ๊กอะครับ อ่า ในมุมของคนทำ Data นะ เวลาเราพูดถึงเรื่องพวกนี้ บุ๊กมีแบบมีเคสมีอะไรที่แบบ เอ่อ ได้เรียน อ่า ใกล้เคียงกันได้แบบพวกนี้ไหมนะ
เกี่ยวกับ Agile ใช่ไหมพี่
ใช่
จริงๆจริงๆมันมันก็มีแหละเพราะว่าจริงๆอย่างที่พี่วอมเปิดหน้าเมื่อกี้มันจะมีเขียนเรื่องพวก real time analytics อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วเล่าเล่าเล่าเป็นที่ทุกคนน่าจะเห็นภาพง่ายขึ้นละกันการทำพวกแบบ crisis management สำหรับ
อืม
marketing ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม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 
คือคือผมผมเอาผมเอาประเด็นจริงๆจริงๆหกประเด็นเมื่อกี้ถ้าเกิดคุยกันต่อสักสองสามชั่วโมงเนี่ยคงแบบสบายๆนะเพราะเนื้อหามันแน่นมากนะแต่ว่า
ยาวเลยนะ
อืม
เอาเอาเอาไอตัว analytics ละกันครับที่เป็น real time เราเนื้อง่ายๆครับเราอาจจะเคยเห็นบอกว่า บางทีมี crisis เกิดขึ้นกับตัวบุคคลกับแบรนด์หรืออะไรก็ตาม
อืม
ต่างๆถูกไหมครับแต่ละบุคคลแต่ละแบรนด์ก็มีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันไปบางอันก็ success พลิกแบบจากทางลบเป็นทางบวกได้รับเสียงชื่นชมบางที่แบบพลิกทางลบให้กลายเป็นยิ่งติดลบกว่าก็มีนะครับผมรู้สึกว่าการเอาการเอา analytics แล้วก็การการที่เอาเอาหลักการเอาใจเข้ามาใช้อย่างเงี้ยมันสามารถช่วยเราได้อย่างสมมติอาจจะเคยได้ยินข่าวของขนมหนังปลากรอบเจ้าหนึ่งที่ผู้บริโภคเนี่ยเปิดเข้าไปแล้วก็ไปเจอเป็นจิ้งจกแห้งอยู่กับหนังปลากรอบตรงนั้นถูกไหมฮะโอ้
อืม
อืม
โหนึกภาพดูว่าเราถ้าเราเป็นคนกินหนังปลากรอบแบบอร่อยอย่างเงี้ยเราเจอแบบจิ้งจกแห้งอยู่งั้นนะคงแบบไม่ซื้อแล้วถูกไหมครับสิ่งที่เขาสิ่งที่เขาทำคือคือเขาก็พยายามจะ
อืม
get feedback จากคนในโลกออนไลน์นะว่าเขาเป็นยังไงรู้สึกยังไงอะไรแบบนี้สุดท้ายเขาออก strategy นึงในการบอกว่ารับคืนทั้งล็อตอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปแล้วเสียงเสียงของคนที่ที่ทางลบเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นทางบวกขึ้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันคือการที่เรา
อืม
manage เขาเรียกว่าไงกระแสสังคมหรือ เหมือนคุยกับลูกค้าเราได้เป็น two way communication มากขึ้น โดยการใช้ real time analytics เข้ามาช่วยประมาณนี้ละกันเนาะ
อืมน่าสนใจครับ
อือ ๆ ๆ
ของน้องเก่งมีไหมเอ่ย
คือผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งครับที่ที่ที่คือ อุตสาหกรรมที่ผมอยู่เนาะก็คือเอเจนซี่โฆษณาเนาะ
ครับ
มันมันน่าสนใจก็คือเราเราทำวิธีการทำงานของของเอเจนซี่โฆษณามันมีการทำงานแบบ Agile โดยที่ไม่รู้ตัวครับผม
อืม
เพราะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเอเจนเอเจนซี่โฆษณาเนี่ยมันจะการทำงานมันเป็นเหมือนเชิง project base เนาะมันทำให้ในในมีหนึ่งโปรเจกต์ครับมันจะต้องมีแต่ละทีมแต่ละทีมแต่ละทีมที่เข้ามาช่วยว่าเป็นแบบเป็นเป็น small team อ่ะซึ่งไอเนี้ยมันพอพอพี่วอมพูดมาฮะผมนึกถึงตอนที่เมื่อกี้ครับของการแบ่งทีมอ่ะคือเราอาจจะเรียกว่าเราจะมี unit planning เรา unit unit creative เรามี unit media มี unit executive อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ แต่เวลาทำงานจริงอ่ะก็คือในแต่ละ
ครับ
unit จะต้องส่งคนอ่ะมารวมกับคนในแผนกหนึ่งแล้วก็รวมตัวกัน ซึ่งพอในการมารวมตัวกันเนี่ยฮะก็คือมารวมตัวกันเพื่อให้ทำให้โปรเจกต์เนี้ยชนะได้ ซึ่งบางทีนะ
อืม
บางทีถ้าเกิดผมมีโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์อ่ามี billing ที่เยอะใช่ไหมครับ อาจจะทำแบบแต่ละทีมอ่ะทั้งทั้งโปรเจกต์เนี้ยมีส่งมาสองทีมเพื่อแข่งขันกันเพื่อได้ให้ไอเดียที่สุดด้วยก็มี
อือ ๆ ๆ ๆ
น่าสนใจ
อันนี้บางบางบางโปรเจกต์ก็อาจจะมีแค่ทีมเดียว บางโปรเจกต์ที่แบบเน้นมากๆก็จะมีสองทีมเพื่อแข่งกันเพื่อหาดีที่สุดเนาะซึ่งพอพอมานั่งพอมานั่งคิดอะฮะมันมันก็เหมือนมันก็ใช้แบบ
อืม
step ของการ Agile เหมือนกันนะ
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะออกไปทีมทีมต่อทีมได้แยกกันนะ แต่สุดท้ายเราทำงานเพื่อ relate กลับมาที่ unit ที่เราอยู่เหมือนกัน
อืม
ทำให้ unit เราสามารถ contribute ให้องค์กรเราเติบโตไปได้ แต่ตามการทำงานคือแยกแยกเป็น Agile แบบทีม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 กันไปอืม
ได้ ครับ เมื่อกี้ทศยกมือ
อืมๆ ผมอะจะบอกว่า ผมคิดว่าเคสเนี้ยน่าสนใจ และผมคิดว่าทุก ๆ คนที่ฟังอยู่ตอนเนี้ย น่าจะ น่าจะคุ้นคุ้นกับเคสนี้นะครับ
อืม
เคสของ Agile Marketing เลย ก็คือเคสของ Burger King ครับ ในเดือนนี้ทุกคนต้องเห็นแน่นอน
อืม
แคมเปญนี้ก็คือไอศกรีมกับราเมง
อืม
มันเกิดจาก มันเกิดจากการที่ เอ่อ ใน จากทางญี่ปุ่นมา แล้วก็มันเป็นแบบความบังเอิญบางอย่างขึ้นมาด้วยซ้ำ แล้วเอาจริง ๆ นะ ร้านอย่างแบบฮาจิบังราเมง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นราเมงด้วยซ้ำ ถ้าเขาแบบ cut off ตรงเนี้ย สามารถหยิบ เอ่อ Trend Marketing เนี้ยเอามาทำกับธุรกิจของตัวเองได้เนี่ย มันก็น่าจะเติบโตได้ดีนะ กลายไปเป็นว่าธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับราเมงเลยแม้แต่นิดเดียว ไอศกรีมในร้านเนี่ยก็ไม่ได้เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็น top product ของตัวเองด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันกลายไปเป็นว่าเราหยิบตรงเนี้ยเข้ามาทำได้เนี่ย คือต้องกลับไปเรื่องนึงก่อน
อืม
Agile เนี่ยคือย้อนกลับไปช่วงแรกที่เราคุยกันเนี่ยก็คือเรื่องของความรวดเร็วนะ เรื่องของความว่องไวเนี่ย เมื่อมารวมกับ Marketing เนี่ย มันก็คือการทำให้การ เอ่อ แคมเปญการตลาดของเราเนี่ยมันตอบสนองต่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้แบบรวดเร็วนะ เมื่อเราออกแคมเปญนี้ออกมาเราอาจจะมีการตั้งไปว่า เอ้ย แค่ สิบห้า วันนะ สามสิบ วันว่ากันไปเนี่ย แล้วเรามาดูซิว่าไอ้สิ่งเนี้ยมัน มันพาเราไปสู่อะไรต่อไปบ้าง
อืม
นะ แล้ว แล้วไอ้สิ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าหลังจากเนี้ยมันจะมีมากขึ้น เพราะหนึ่งในเทรนด์ของคอนเทนต์ที่หลังจากเนี้ยมัน
อืม
เอ่อ ใน ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันจะคงอยู่และมันน่าจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ก็คือคอนเทนต์ในรูปแบบไลฟ์นะครับ
อืม
เราจำได้นะเมื่อประมาณสัก เอ่อ สองปีที่แล้วเนี่ยการไลฟ์เนี่ยดูเป็นเหมือนเป็นอีเวนต์พิเศษนะ ต้อง ต้องเป็น ต้องเป็นอะไรบางอย่างก่อนแหละ มันถึงจะมีขึ้นมา ตอนนั้นคนที่ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนนี่น่าจะมีแค่พี่เสกโลโซคนเดียวนึกออกไหม
<chuckles>
<laughs> นึกออกไหม หมายถึงว่าเรา เรา เราจะนึกถึงแบบนั้นอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าล่าสุดตอนนี้ถ้าใครติดตามพิมรี่พายเนี่ย คำถามคือเมื่อไหร่ที่เขาไม่ไลฟ์บ้างนะ ผมก็เป็นคำถามเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าเราเห็น เราจะเห็นเขาไลฟ์ตลอดเวลาเลยด้วยซ้ำ ไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าอันนี้คือสดหรือว่าแห้งด้วยซ้ำนะ ดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดสิ่งนี้มากขึ้นนะครับ การที่ broadcast ต่างๆก็มาไลฟ์ลงใน
ใช
ลงใน่ โซเชียลมีเดียกันมากขึ้นและรวมไปนี่เรายังไม่พูดถึงโลกของฝั่งสตรีมเมอร์ที่เขาแบบที่เขาทำสิ่งเหล่านี้เป็น เป็นชีวิตประจำวันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ดารานักร้องคอนเสิร์ตก็มาไลฟ์กันแล้วนะ ตอนนี้นะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย Agile Marketing เนี่ยจึงเป็น topic ที่สำคัญที่ทั้งนักการตลาดเนี่ยหรือทางผู้ประกอบการเนี่ยต้องรู้ เพราะว่าถ้านักการตลาดเห็นเนี่ยสมมุติอย่าง อย่างเช่นแบบเราเห็นเคสของไอ ไอศครีมกับชามราเมงเนี่ยขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราไปบอกกับแบรนด์เนี่ยถ้าแบรนด์ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ปรับตัวหรือว่าไม่ ไม่ engage กับ กับ thinking นี้หรือว่า concept นี้ไปด้วยกันนะสุดท้ายมันก็กลายไปเป็นแบบการปรบมือข้างเดียวนะมันก็ไม่ดังมันก็ไม่เกิด
อืม
action อะไรออกมานะครับ
ผม ผมขออนุญาตเสริมอย่างงี้ ผมชอบที่น้องเก่งบอก
ครับผม
หลาย ๆ ครั้งอะ คือเราบอกว่า เฮ้ย เราเป็น Agile หรือยังนะ เราทำเป็น Agile แล้วนะ จริง ๆ อะ สิ่งที่เราทำอะมันอาจจะเป็นอยู่แล้วก็ได้ เพียงแต่เราไม่รู้ตัว
โอเคครับ ยังไงก็ขอ ขอขอบคุณทางคุณผู้ฟังทุกๆคนนะครับที่ฟังด้วยกันมาจนถึงตอนนี้นะ แล้วก็ขอบคุณทาง เอ่อ ผู้สนับสนุนรายการทั้งสองท่านนะครับ ขอบคุณทางเซลซุกินะครับ แอปพลิเคชันระบบบริหารจัดการร้านค้าออนไลน์แบบครบวงจรนะครับ ไม่ต้องไปตัดสินใจที่อื่นนะครับ ถ้าคิดจะขายออนไลน์นะติดต่อทางเซลซุกิได้เลยนะครับ กับ เอ่อ ขอบคุณทาง Radar Point นะ ลงทุนง่ายๆ ไม่ต้องใช้เงิน แพลตฟอร์มสะสม Point จากการช้อปปิ้งออนไลน์นะ มอบสิทธิประโยชน์ Point ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้นะครับ เพียงนำ Point เนี่ยไปลงทุนต่อในแผนการลงทุนระดับโลก ที่สนับสนุนในการไลฟ์ในครั้งนี้ของพวกเรานะครับ ยังไงในอาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องแบบไหนนะครับ ก็มารอติดตามกันได้ แต่รับประกันได้เลยนะครับว่าทั้งผู้ประกอบการ ทั้งแบรนด์ และก็นักการตลาดต้องรู้นะครับ เพราะยังไงสำหรับอาทิตย์นี้การตลาดสัปดาห์ละตอนขอลาทุกคนไปก่อน ผมทศ พี่วอม บุ๊ก น้องเก่งนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครั
ผม สวัสดีครั
บ
สวัสดี
สวัสดี
บ
ครับ
ครับ